อาหารและการออกกำลังกายในผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง คือผู้ที่มีความดันขณะหัวใจบีบตัว 140 และความดันขณะหัวใจคลายตัว 90 มิลลิเมตรปรอท การรักษาความดันโลหิตสูงนอกจากรักษาด้วยยาแล้ว ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต เช่น ควบคุมน้ำหนัก ควบคุมอาหาร หยุดสูบบุหรี่ และออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างต่อเนื่อง อาหารสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง 1. ปรุงแต่งรสชาติอาหารแต่พอเหมาะ 2. หลีกเลี่ยงอาหารเค็มจัด 3. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง 4. กำจัดน้ำมันในการประกอบอาหาร 5. รับประทานผักและผลไม้เป็นประจำ 6. ดื่มนมพร่องมันเนยหรือผลิตภัณฑ์จากนมพร่องมันเนย
คุณผู้ชมคะเรามาทำน้ำสลัดน้ำใสเพื่อสุขภาพกันนะคะ อย่างแรกค่ะ เราเอาน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูหมักเนี่ยค่ะ เราเอามาต้มด้วยกันนะคะ แล้วก็เกลือด้วยค่ะ ใส่เกลือไปด้วย รู้สึกเหนียวข้นขึ้น ก็ทำการปิดไฟค่ะ เราก็เอาส่วนผสมที่เดือดแล้วนะคะ เทพักในชามค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำอย่างอื่น ในขั้นตอนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมที่เป็นน้ำส้มสายชูแล้วก็ น้ำตาลทรายเนี่ยเขาก็เย็นลงแล้วนะคะ เรากำลังจะมาทำน้ำสลัดเพิ่มเติมค่ะ เชฟเอาส่วนผสมที่เป็นหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกหวานเนี่ยสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็มัสตาร์ด น้ำมันมะกอกเนี่ยเดี๋ยวเรามาผสมให้เข้ากันกับน้ำส้มนะคะ คนให้เข้ากันค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วค่ะน้ำสลัดน้ำใสง่ายๆนะคะทำเองได้ที่บ้าน มันจะดีกับสุขภาพแค่คุณคัดเลือกวัตถุดิบให้เหมาะสมเท่านั้นเอง
การออกกำลังกายในผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ควรเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก คือมีการเคลื่อนไหวร่างกายและกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างต่อเนื่อง ข้อแนะนำและข้อควรระวังในการออกกำลังกาย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนออกกำลังกาย ควรแต่งกายให้เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกายคือ ช่วงเช้าและตอนเย็นหลังมื้ออาหารอย่างน้อย 2 ชั่วโมง ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ จิบน้ำก่อนออกกำลังกาย ระหว่างและหลังการออกกำลังกาย ข้อห้ามในการออกกำลังกาย ควรงดการออกกำลังกายถ้าความดันซิสโตลิกขณะพักสูงกว่า 200 และความดันไดแอสโตลิกขณะพักสูงกว่า 100 มิลลิเมตรปรอท